สวัสดีค่ะ FC ค่ะ นางฟ้าแม่นเวอร์นะคะนำสูตรเด็ดสลากรางวัลปังปังปังมาฝากนะคะ ฝาก FC ทุกคนไว้ด้วยนะคะ ช่วยพิมพ์คำว่าปังปังปังกดหัวใจแล้วกดแชร์ให้นางฟ้านางฟ้าอยากได้ยอดล้านวิวนะคะ ช่วยกดพิมพ์คำว่าปังปังและแชร์ยอดล้านวิวให้นางฟ้าเป็นสายธารน้ำใจนะคะ นางฟ้านำสูตรเด็ดสลากรางวัลนะคะ วันนี้เป็นสูตรดับนางฟ้าเรียกสูตรนี้ว่า สูตรเด่นสรุปดับ 2 สูตรนะคะนำมาฝากงวดประจำวันที่ 1 ตุลาคมนะคะ หลักหน่วย 3 ตัวหน้าข้างล่างนะคะ ครั้งที่ 1 นะคะ นางฟ้านำมาฝากให้ FC ทุกคนนะคะงวดประจำวันที่ 1 ตุลาคมนี้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูตร เป็นเพียงแนวทางเลขที่ไม่เหมาะสมกับผู้ที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ เนื้อหาสูตรเป็นเพียงเลขคำนวณ เพื่อความบันเทิงเหมาะกับผู้ที่ชื่นชอบสูตรปักหลักและเลขคณิตนะคะ อาจทำให้เกิดการได้รับรางวัลใหญ่ปังๆได้นะคะ เป็นสูตรแนวทางนำไปเลือกซื้อสลากรางวัลนะคะ หากถูกใจฝากกดติดตามนางฟ้าด้วยนะคะ และกดพิมพ์คำว่าปังๆ กดหัวใจ กดแชร์ล้านวิวนะคะ เพื่อเป็นสายธารน้ำใจให้นางฟ้าด้วยนะคะ อย่าลืมแชร์ให้นางฟ้าแม่นเวอร์นะคะ สูตรนี้เป็นสูตรเด็ดสลากรางวัลปังๆนะคะ เป็นสูตรปักหลักนะคะ เป็นสูตรดับนะคะวันนี้นะคะ 6 ดับนะคะ หลักหน่วยนะคะ หลักหน่วย 3 ตัวหน้านะคะ 3 ตัวหน้าข้างล่างนะคะ หลักหน่วยครั้งที่1ค่ะ ดับ 6 นะคะ 6 ไม่มานะคะ 3 ตัวหน้าข้างล่างครั้งที่ 1 นะคะ 6 หลักหน่วยดับนะคะ FC ทุกคน 6 ไม่มานะจ๊ะ หากผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะ นี่เป็นสูตรแรกนะคะ 6 ไม่มีนะคะ 6 ไม่มีนะคะ 3 ตัวหน้าหลักหน่วยข้างล่างนะคะ ครั้งที่ 1 นะจ๊ะ ไม่มานะคะ 10 งวดมีพลาด 3 งวด หากผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีนางฟ้าไม่สนับสนุนนะคะ สูตรเป็นเพียงเลขคำนวณนะคะนำไปเลือกซื้อสลากรางวัลเป็นแนวทางให้กับ FC ทุกคนที่มีเลขชื่นชอบอยู่ในใจเท่านั้นนะคะ อย่าลืมกดพิมพ์คำว่าปังๆนะคะ แล้วกดถูกใจนะ กดติดตามนางฟ้าแม่นเวอร์ด้วยนะคะ กดหัวใจนางฟ้ามีคลิปเด็ดๆ ดีๆ เด่นๆ มาฝากให้ FC ในคลิปต่อๆไปทุกๆงวดนะคะ ก็ 10 งวดมีพลาด 3 งวดนะคะ ต่อไปสูตรที่ 2 นะคะ ดับ 7 นะคะ หลักหน่วยข้างล่าง 3 ตัวหน้านะคะ 3 ตัวหน้าครั้งที่ 1 หลักหน่วยนะคะ ดับ 7 7 ไม่มานะคะ งวดประจำวันที่ 1 ตุลาคมนี้นะคะ นางฟ้าฝากไว้ให้ FC ด้วยนะคะ ไปคำนวณดูนะคะ สูตรดับนะคะ เพื่อให้เหลือเลขที่เด่นนะคะ ใครหลักหน่วยนะคะ 3 ตัวหน้าครั้งที่ 1 ไม่มา ใครชอบก็ไปไว้หลักอื่นได้นะคะ ก็ขอให้เลขของนางฟ้าทำให้ FC ทุกคนเกิดความปังๆนะคะ หลักหน่วยดับ 2 สูตรนี้ฝากไว้ให้ FC ทุกคนด้วยขอให้ทุกคนปังๆเฮงๆปังๆนะคะ หลักสูตรนางฟ้าขอให้ไปสู่ความปังนะคะ สวัสดีค่ะ